คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับในคลิปนี้ผมจะพาไปไขความลับในช่วงเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีของเจ้าฟ้ามงกุฎหรือรัชกาลที่สี่ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ภายหลังการเสด็จสวรรคตของรัชกาลที่สองแม้ว่าเจ้าฟ้ามงกุฎรัชกาลที่สี่จะได้รับพระเกียรติต่างๆอย่างสูงเหนือโอรสพระองค์อื่นๆแต่อย่างไรแล้วพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ยังไม่ได้ทรงแสดงว่าราชสมบัติจะเป็นของผู้ใดรวมถึงการมีอยู่ของตำแหน่งพระราชวังบวรอีกด้วยนั่นเองจึงมีการประชุมกันขึ้นว่าสมควรให้แก่ผู้ใดขึ้นครองราชสมบัติต่อไปจากนี้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม ก่อนนะครับและขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ การแก้ไขปัญหานี้ได้เกิดขึ้นที่ในประชุมโดยมีการอัญเชิญกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ขึ้นครองราชย์โดยไม่มีผู้ใดคัดค้านเลยในส่วนของประเด็นที่มองว่ารัชกาลที่สามแย่งราชสมบัติจากเจ้าฟ้ามงกุฎก็ยังไม่มีหลักฐานที่ปรากฏเป็นทางการแม้จะมีนักศึกษาประวัติศาสตร์ในบางส่วนให้ความเห็นว่าที่เจ้าฟ้ามงกุฎเสด็จทรงออกผนวดถึง ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นเป็นการรักษาชีวิตตามธรรมเนียมโบราณแต่ในความเห็นของผมแล้วกลับมองว่ามีนัยยะหลายสิ่งแอบแฝงอยู่ครับดังเช่นในครั้งพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่สามพราหมณ์ราชครูถวายพระมหามงกุฎแก่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ตามธรรมเนียมโบราณเพื่อขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินอย่างสมบูรณ์แต่กลับถูกปฏิเสธและให้กำชับว่าจงเก็บไว้ให้เขานัยยะนี้น่าจะหมายถึงให้เก็บพระมงกุฎไว้ให้เจ้าฟ้ามงกุฎแทนนั่นเองครับส่วนอีกนัยหนึ่งคือการสร้างพระปรางวัดอรุณในสมัยรัชกาลที่สามเพื่อเป็นพระธาตุแห่งพระนครมีการโปรดเกล้าอัญเชิญพระมหามงกุฎประดับไว้ที่ยอดสูงสุดจนผู้คนทั่วไปในครั้งนั้นกล่าวขานกันว่าผู้ครองราชย์ต่อจากนี้คือเจ้าฟ้ามงกุฎ อย่างไรก็ดีครับรัชกาลที่สามทรงครองราชย์เป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยกันในขณะที่เจ้าฟ้ามงกุฎทรงดำเนินพระชนชีพในสถานะของพระภิกษุนามว่าวชิรยานผู้คนทั่วไปมักทราบเรื่องราวของข้อมูลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผ่านช่วงเวลาการครองราชสมบัติแต่ครั้งนี้ขอนำความลับของเรื่องราว ยี่สิบเจ็ด ปีของพระองค์ท่านในสถานะพระภิกษุมาให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกัน ยี่สิบเจ็ด ปีแห่งการตรากตรำก่อนครองราชย์ของเจ้าฟ้ามงกุฎครับ ตรากตรำในที่นี้ก็คือการตรากตรำร่ำเรียนศาสตร์แขนงต่างๆอย่างลึกซึ้งการเตรียมการต่อบทบาทสำคัญในอนาคตอันยิ่งใหญ่เพื่อนำพาสยามให้ก้าวไปข้างหน้าย้อนไปในช่วงวัยพระเยาว์ได้มีบันทึกจากงานเขียนของ เอ บี กริสเวลล์นักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันครับได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าฟ้ามงกุฎในหนังสือ Real King of Siam ระบุถึงชีวิตในช่วงวัยพระเยาว์เจ้าฟ้ามงกุฎมีศิลปะและความสามารถในการเรือนทุกๆแผนกอย่างสูงสุดที่ยังไม่เคยมีผู้ใดได้ยินได้เห็นจากที่ใด ในช่วงวัยเยาว์นั้นเจ้าฟ้ามงกุฎได้ร่ำเรียนกับสตรีที่อยู่ในฝ่ายข้างในทำให้ชำนาญการปรุงอาหารอย่างโอชารสเพื่อทำเป็นกับข้าวปอกผลไม้ไทยและการสลักเป็นลวดลายต่างๆให้วิจิตรงดงามฝึกให้มีความสามารถในการทอแพรและไหมทั้งการเย็บปักถักร้อยอย่างฝีมือเอกและการร้อยพวงมาลัยจากดอกไม้สดหรือการจัดพุ่มนั่นเองครับเจ้าฟ้าน้อยยังมีความรอบรู้คล่องแคล่วในเรื่องการฟ้อนรำและการเล่นเครื่องสังคีตต่างๆเช่นมโหรีในสมัยกรุงเทพก็เหมือนสมัยกรุงเก่าคือสตรีเข้าไปอยู่ในวังก็เหมือนเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยที่รวมศิลปะต่างๆของสตรีเพศเอาไว้นั่นเองครับและเมื่อใกล้เข้าพิธีโสกันเจ้าฟ้ามงกุฎถูกย้ายให้ไปอยู่ในความดูแลของจางวางมหาดเล็กและพระพี่เลี้ยงฝ่ายผู้ชายและเล่าเรียนภาษาไทยแต่ด้วยทรงมีพื้นฐานภาษาไทยเป็นเบื้องต้นมาก่อนที่เคยเริ่มเรียนกับฝ่ายนายหญิงจึงพัฒนาได้สูงขึ้นตามลำดับและเริ่มศึกษาภาษาบาลีเบื้องต้นควบคู่ไปด้วยครับทรงหัดกระบี่กระบองทั้งยังทรงหัดการขี่ม้าแล้วก็ยิงปืนแต่ว่าในวังในขณะนั้นก็ยังไม่มีการศึกษาภาษาฝรั่งแต่อย่างใดและยังไม่มีคนสยามแท้คนใดพูดภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศสได้เลยเมื่อได้รับการศึกษาที่เข้มข้นเช่นนั้นสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎควรจะทรงเติบโตขึ้นเป็นเจ้านายชั้นสูงศักดิ์อย่างที่เคยเป็นกันมาแต่เหตุการณ์กลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงครับเมื่อทรงออกผนวดเมื่อพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษาพระองค์ไม่ได้ทรงลาสิกขาภายหลังสามเดือนตามธรรมเนียมแต่ทรงเลือกที่จะครองผ้าเหลืองอยู่ต่ออีก ยี่สิบเจ็ด ปี ตลอดการบำเพ็ญเป็นพระภิกษุพระองค์ทรงแน่วแน่เคร่งครัดอยู่ในพระธรรมวินัยรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ได้ร่ำเรียนพระอภิธรรมอย่างละเอียดละออลึกซึ้งเฉกเช่นพระภิกษุทั่วไปและทรงได้รับพระนามทางพระคือวชิรญาณนั่นเองครับนอกเหนือจากสิ่งที่ได้รับวัดนั้นเป็นสถานที่ซึ่งมีความเสมอภาคเพราะพระภิกษุย่อมมาจากบุคคลทั่วๆไปทุกๆชนชั้นเมื่อบวชแล้วก็นับว่าเสมอกันหากจะนับอาวุโสก็นับอาวุโสในการบวชแทนครับเจ้าฟ้ามงกุฎทรงได้คุ้นเคยกับชนชั้นต่างๆอย่างเสมอภาคเพราะถ้าหากทรงไม่ได้ออกผนวดคงเป็นเจ้านายใหญ่โตอาจจะไม่มีโอกาสให้ทรงได้พบและสนทนากับสามัญชนในทุกๆชั้นดังที่ เอ บี คริสเวลได้อธิบายไว้ว่าการบวชอยู่นานทำให้พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าพระองค์เป็นปุถุชนนี่เองและข้าแผ่นดินก็เป็นมนุษย์เหมือนกันไม่ใช่ทาสที่จะใช้ได้อย่างตามพระทัยในระหว่างที่ทรงผนวดนั้นทรงเดินธุดงค์เกือบทั่วประเทศในทางเป็นจริงแล้วเจ้านายพระองค์อื่นก็มักถูกห้ามไม่ให้เดินทางนอกจากจะเสด็จไปราชการสงครามหรือจำเป็นเท่านั้นแต่พระภิกษุวชิรญาณปฏิบัติแตกต่างพระภิกษุวชิรญาณเสด็จเข้าป่าขึ้นเขาสูงพบชาวเขาพวกต่างๆจนมีความชำนาญรอบรู้ความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้นเป็นอย่างดีจนเข้าใจซาบซึ้งต่อการมีความรับผิดชอบต่อราษฎรประชาชนและทรงถือเป็นหลักสำคัญตลอดพระชนชีพด้วยครับในด้านพระพุทธศาสนา ทรงขยายความเข้าใจในบางส่วนของพระอภิธรรมที่ผิดแปลกไปจากพระไตรปิฎกซึ่งเข้าใจกันมาอย่างผิดแปลกและคลาดเคลื่อนเมื่อพระองค์มีข้อสงสัยในข้อความพระไตรปิฎกจึงทำการศึกษาอย่างลึกซึ้งไตร่ตรองแล้วก็กำชับว่าไม่ให้ผู้คนเชื่อโดยงมงายจนแน่ใจแล้วค่อยเชื่อครับซึ่งกริสเวอร์ได้ให้ข้อคิดเห็นในส่วนนี้ว่าเจ้าฟ้ามงกุฎทรงตรึกตรองชั่งข้อเท็จจริงในพระไตรปิฎกไม่ทรงรับทั้งหมดแต่เลือกเฟ้นที่เหมาะไว้รวมทั้งให้ความเห็นว่าพระองค์คิดจะสร้างพระพุทธศาสนาแบบใหม่แต่ทรงถ่อมตนคิดว่าเพียงแต่จะทำการตรวจของเก่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือการอธิบายของเจ้าฟ้าถึงผลกรรมกรรมที่จะได้ผลดีก็คือการทำบุญเจ้าฟ้าทรงแยกความเข้าใจในการทำบุญแบบเก่าออกไปเพราะเห็นว่าไม่ได้สาระอะไรนักนั่นเองครับ ในวิธีการทำบุญแบบเก่าเช่นการก่อพระเจดีย์ทรายในวัดการนำพระพุทธรูปมาแห่ในขบวนนับเป็นเพียงกุศโลบายที่จูงใจให้คนคำนึงถึงพระธรรมแต่บุญจริงๆคือการกระทำประโยชน์แก่สังคมคนมีทรัพย์ก็บริจาคทรัพย์ทำนุบำรุงสังคมคนจนไม่มีทรัพย์ก็บริจาคร่างกายแทนได้เช่นการสร้างสะพานไม้ไผ่เพื่อข้ามคูคลองทุกคนสามารถทำทานได้ตามกำลังทรัพย์ของตนได้เมื่อตระหนักได้ถึงการเล่าเรียนพระอภิธรรมเป็นไปอย่างอิ่มพระทัยแล้วทรงเริ่มหันมาสนใจด้านศาสตร์อื่นๆครับถึงแม้จะเป็นพระภิกษุแต่ก็ยังทรงมีพระสหายต่างศาสนาเป็นบาทหลวงราชาคณะคาทอลิกคือบิชอปบานเลกัวทั้งยังทรงแลกเปลี่ยนความรู้กันโดยทรงนำภาษาบาลีไปสอนเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ภาษาละตินรวมทั้งมีพระสหายอีกสองท่านเป็นมิชชันนารีคือดอกเตอร์เบรดลีและเจแคสเวลมาสอนภาษาอังกฤษให้อีกทางและการศึกษาภาษาอังกฤษก็ดำเนินการไปกว่าหกปีครับจากบันทึกของดรมาคอมสมิธได้เขียนถึงเหตุการณ์ในช่วงนี้ตอนหนึ่งครับโดยอาจารย์ผู้สอนอังกฤษของเจ้าฟ้ามงกุฎได้อธิบายว่าเจ้าฟ้ามงกุฎตรัสภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วแต่มีลักษณะโวหารคล้ายวรรณคดีดูเหมือนว่าทรงเรียนมาจากการอ่านหนังสือไม่ใช่การสนทนาครับตลอดเวลาหกปีเจ้าฟ้ามงกุฎจึงเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษอย่างมากรวมทั้งยังมีเจ้านายพระองค์อื่นและขุนนางบางท่านไปเรียนภาษาอังกฤษตามแต่ก็ไม่มีผู้ใดเชี่ยวชาญได้เท่ากับเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งในการนั้นอาจจะถือได้ว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินเอเชียพระองค์แรกที่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษถึงขั้นตรัสได้และเขียนได้นั่นเองครับและการเชี่ยวชาญในภาษาอังกฤษนี่เองเป็นกุญแจเปิดประตูนำไปสู่แหล่งความรู้วิชาอื่นๆของโลกตะวันตกทรงเริ่มศึกษาวิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาที่ทรงโปรดที่สุดความรู้ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานของพระภิกษุวชิรญาณก็ดำเนินผ่านไป ยี่สิบเจ็ด ปีในขณะที่การพิจารณาประชุมในพระบรมมหาราชวังและปลายสมัยรัชกาลที่สามไม่มีเจ้านายใหญ่โตองค์สำคัญเหลืออยู่การประชุมเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วและเลือกสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎเป็นไปอย่างเอกฉันท์และก่อนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามจะเสด็จสวรรคตเจ้าพระยาพระคลังได้เข้าไปเฝ้าณวัดบวรนิเวศเพื่อทูลล่วงหน้าให้ทราบถึงความประสงค์ของผู้ใหญ่ในองค์ประชุมทั้งหมดเพราะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายจลาจลและอาจจะเกิดการแย่งเป็นพระเจ้าแผ่นดินกันขึ้นมา เจ้าฟ้ามงกุฎทรงสัญญาว่าเมื่อจำเป็นก็จะทรงลาจากบรรพชิตมารับราชสมบัติและเมื่อขึ้นครองราชย์จึงได้กล่าวขอบคุณบรรดาเจ้านายและขุนนางว่าการได้มาซึ่งตำแหน่งนั้นมาจากผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นเพราะบุญวาสนาจากสถานะพระภิกษุเปลี่ยนมาสู่อีกบทบาทหน้าที่ภายใต้พระของแผ่นดินในสถานะพระมหากษัตริย์จึงได้เริ่มต้นขึ้นและพระราชกำหนดแรกที่ทรงแสดงให้เห็นถึงความปราดเปรื่องคือเรื่องการแต่งกายการเข้าเฝ้าออกกฎให้สวมเสื้อแบบประเทศตะวันตกซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วณขณะนั้นจนทางหนังสือพิมพ์อังกฤษจากฝั่งสิงคโปร์มีข่าวระบุว่าเจ้าฟ้ามงกุฎผู้ทรงปราดเปรื่องในวิชาแบบใหม่ของตะวันตกเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ทรงเป็นบุรุษที่มีความคิดแนวอารยธรรมและทรงก้าวหน้าไปไกลมากไกลกว่าข้าแผ่นดินทั่วไปของพระองค์เป็นส่วนมากเราคิดว่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้จะทรงเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในประเทศให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากมายยิ่ง เรื่องราว ยี่สิบเจ็ด ปีที่ตรากตรำของเจ้าฟ้ามงกุฎที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังในข้างต้นนี้อาจเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้ได้เห็นถึงความวิริยะอุตสาหะและความเพียรในการแสวงหาความรู้เพราะในชีวิตของการร่ำเรียนและเสาะแสวงหาความรู้เพื่อประกอบสัมมาอาชีพบางครั้งเราก็อาจจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้างแต่ผมอยากให้นึกถึง ยี่สิบเจ็ด ปีของสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎอาจทำให้เราเกิดแรงฮึดขึ้นมาและสลัดความท้อความเหน็ดเหนื่อยให้หลุดออกไปได้บ้างนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวความลับในช่วง ยี่สิบเจ็ด ปีของเจ้าฟ้ามงกุฎหรือรัชกาลที่ สี่ ก่อนขึ้นครองราชย์ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับแหล่งที่มาเว็บไซต์ บล็อกดิ ดอท คอม และขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับวันนี้หากขาดตกบกพร่องประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยก่อนจากกันในคลิปนี้เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ